สวัสดีครับ
นะครับ
วันนี้พวกเรากลุ่มที่เท่าไหร่
กลุ่มที่สองเอ้ยกลุ่มสุดท้าย
กลุ่มที่สองครับ กลุ่มสุดท้ายครับ
<laughs> นั่นแหละครับ
จะมา
เราได้หัวข้อ สำรวจความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ โดยพวกเราเลือกเน้นที่จะเป็นสัตว์ครับ
ใช่ครับ
โดยเราสำรวจชุมชนบ้านท่ามะโอครับ โดยสถานที่ต่างๆที่เราไปในวันนี้นะครับ จะมี สมาคมรถม้า
ใช่ครับ
บ้าน
มาโอปอครับ
<laughs> นั่นนะครับ แล้วก็วัดพระแก้วดอนเต้าครับ
ใช่ครับ
โดยสัตว์ที่มี ก็ไปดูเลยครับ
ป้าย
สถานที่ที่หนึ่งนะครับ บ้านโอปอ อยู่ท่ามะโอนะครับ ก็อันนี้ กิ้งก่าสายพันธุ์ Bearded Dragon อันนี้เราใช้ทักษะการ ทางวิทยาศาสตร์คือการสังเกตโดยลักษณะของกิ้งก่ามี ลักษณะอย่างนี้ครับ 1. มีเขา ใต้คอ ที่แผง เป็นแผ่นหนังหนามแหลม ซึ่งจะพองเป็นสีดำเมื่อรู้สึกตกใจโกรธ หรือต้องการดึงดูดเพศผู้ โดยมีความยาวเต็มที่ประมาณ 16-18 นิ้ว มีหลากหลายตามธรรมชาติ เช่นน้ำตาล ครีม และสีสดใสขึ้น จากการเพาะพันธุ์เป็นสัตว์ที่เชื่อง ไม่ดุร้าย และกินทั้งพืชและสัตว์ครับ และทักษะการจำแนกประเภทครับ คือ เราจะนำ จำแนกประเภทคือเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับ
สัตว์น้ำแรกที่เราพบนะครับ คือปลาใน เราใช้ทักษะการสังเกต ลักษณะของปลาใน ปลาในเป็นปลาน้ำจืดที่เชื่อว่าเป็นปลาชนิดแรกที่มนุษย์นำมาเพาะเลี้ยงเพื่อเป็นอาหาร โดยมีลักษณะภายนอก มีลำตัวป้อม ทรงกระบอกและแบนข้างเล็กน้อย ส่วนหัวค่อนข้างลาด สีของปลามีสีเงินหรือสีเทา ครีบหลังมีขนาดยาวและต่อเนื่องกัน มีก้านครีบที่แข็งและแหลม ครีบหางเป็นลักษณะเว้าลึก และเราใช้ทักษะการจำแนกจัดอยู่ใน สัตว์น้ำครับ
แมงปอ เราใช้ทักษะการสังเกตโดยการสังเกตลักษณะได้ดังนี้ แมงปอมีลักษณะภายนอก โครงสร้างร่างกายที่ซับซ้อน มีดวงตาขนาดใหญ่มาก ซึ่งเป็นตาประกอบที่มีเลนส์เล็กๆจำนวนปริมาณหมื่นอัน ทำให้มีมุมมองที่กว้างและมองเห็นการเคลื่อนไหวได้ดี มีปีกโปร่งใสสองคู่ ที่มีเส้นปีกจำนวนมากถักทอเป็นร่างแห ปีกคู่หน้าและปีกคู่หลังสามารถขยับได้อย่างอิสระ ทำให้บินได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว มีลำตัวเรียวยาวและป้อง และเราจะจำแนกให้อยู่ในหมวดของสัตว์ปีก
โดยสัตว์ต่อมาคือหมาพันธุ์บางแก้ว เราใช้ทักษะการสังเกตโดยสังเกตลักษณะได้ดังนี้ หัวมีลักษณะคล้ายลิ่ม กะโหลกศีรษะมีลักษณะโค้งเล็กน้อย ปากแหลมเรียวยาวได้ส่วนกับใบหน้า ใบหูเล็กตั้งชัน ปลายหูแหลมชี้ขึ้น ตากลมรี มีลักษณะปานกลาง สีน้ำตาลเข้ม และมีขนสีน้ำตาล โดยเราจัดใช้ทักษะการจัดจำแนก โดยจัดจำแนกอยู่ในสัตว์บกครับ
ค่ะเรามาถึงสถานที่ที่3แล้วค่ะ สถานที่นี้คือสมาคมรถม้าค่ะ โดยสิ่งมีชีวิตที่เราเจอนะคะ คือม้าค่ะ โดยเราจะใช้ทักษะทางวิทยาศาสตร์คือการสังเกตนะคะ โดยลักษณะตามนี้ค่ะ
ค่ะ มีหูยาวค่ะ แล้วก็มีตากลมโต แล้วก็กระบอกปากเล็กค่ะ แล้วก็ประมาณ 14.1 ถึง 15.1 แฮนด์ค่ะ แล้วก็มีหางยาวสวยค่ะ
ค่ะ และทักษะการจำแนกประเภทนะคะ เราจะแบ่งแยกประเภทม้าเป็นสัตว์บกชนิดสี่ขาค่ะ
ค่ะให้ดูค่ะ
นี่นะเพื่อน นี่ตรงนี้ อีกนิดนึงอีกนิดนึง ใกล้ๆมันถึงตรงนี้ตรงนี้
อะไรอะตี ตีทำอะไรเนี่ยตีทำอะไรเนี่ย
เชื่อกู เร็วๆไม่ทำอะไรมึงเชื่อกู
และสัตว์ปีกอีกตัวที่เราพบก็คือ นกกาเหว่านะครับ ทักษะการสังเกตโดยลักษณะภายนอกจะมีลำตัวเพียวยาว หางยาว ความแตกต่างอยู่ที่เพศ ตัวผู้จะมีขนสีดำเคลือบเขียว ตาสีแดงเข้ม และปากสีเขียวเทา ส่วนตัวเมียจะมีขนสีน้ำตาลเข้ม มีหลายจุดขาวกระจ่างทั่วตัว เป็นนกอยู่ในวงศ์ คักคูขนาดใหญ่ และทักษะการจำแนกเป็นสัตว์ปีกครับ
อีกตัวแรกที่เราพบนะครับก็คือไก่ชนครับ โดยเราใช้ทักษะการสังเกตโดยลักษณะของไก่ชนก็คือ
โครงสร้างลำตัวนะครับ รูปร่างครับ มีลำตัวที่กระชับสัดส่วน และมักจะมีความยาวลำตัว กระดูกมีโครงสร้างกระดูกที่ใหญ่หนาและแข็งแรงครับ กล้ามเนื้อมีกล้ามเนื้อที่ แน่นและแข็งแรงบ่งบอกถึงพละกำลังครับ ศีรษะและใบหน้า ใบหน้ามักมี ใบหน้าเล็กครับ เรียวแหลม แล้วก็หงอนและเหนียงครับ หงอนมักมีขนาดเล็กครับ เป็นหงอน หิน ที่กอด กระหม่อม ไม่ใหญ่เกะกะครับ
ดวงตานะครับ ดวงตากลมโตสดใสแววตาเฉียบคมมีขอบตาที่ โขนงคิ้วนูนพอประมาณนะครับ แข้งขาและเดือยนะครับ แข้งขาแข้งเล็กแห้ง เกล็ดแข็งเรียบและเงาเหมือนเล็บมือนะครับ
ครับ ชื่อนะครับ ผมณัฐนนท์นายถาครับเลขที่ 28 ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อทิตาลีพัฒดุดมเดชค่ะเลขที่ 5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชลการใจกล้าเลขที่ 8 ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อศิวาจารย์พระเหล็กเลขที่ 6
สวัสดีครับ ชื่อธรรมดาพลน้ำทองครับ เลขที่ 23 ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อธีรวีรัตนเดชาเลขที่ 16 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสิริโชคจันทร์สว่างเลขที่ 3 ครับ
เอ้ย